เออ มากันเถอะ ถึงเวลาอ่า
คลิปนี้สนับสนุนโดย
อีกแล้วเหรอครับคุณโอตาตัวปลอมไม่ชอบเลยนะครับ
โปร
แต่เอาจริงๆนะท่านผู้ชม วันนี้ผมไม่ได้มาเรื่องนั้น แต่ผมมาเรื่อง ใช่ครับ ผมมาเรื่อง Friday Night Foundation Friday Night Foundation นั้นมันเป็นภาคแยกของ Friday Night เอ่อ Site ใช่ไหม จริงด้วย แล้วก็ ที่มันทำไมมันต้องแยกด้วย เพราะ Site มันก็เหมือนเป็นแบบของแค่ที่ เอ่อ ยังไงอะของที่แบบพวกกาดอย่างเดียว พวกหมออย่างเดียวเลยประมาณนี้ มันไม่นับรวมพวก เอส ซี พี แต่ว่า เอส ซี พี มันมาจากไหนไอตัวนั้นนะ เดี๋ยวให้ดู ส่วนคลิปที่ผมเอามาก็เอาคลิปมาจากพี่แตงอะนะ ขอบคุณมาก <laughs> แล้วก็ เอ่อ นี่คือ เอส ซี พี เก้าเก้าเก้า ใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิด ผมลืมไม่ได้เล่น เอส ซี พี พวก Foundation นานละ แล้วมีคริส แล้วก็ตัวอะไรอยู่ข้างหลังเพียบเลย ไอ้โอ้โหตัวผม อันนี้มันเป็นตัวที่ผมรู้จักหมดเลยนี่นะ แต่บางตัวที่ผมก็ไม่รู้จักในนี้ก็มีนะ โดยเฉพาะไอ้ตัวนี้ที่มาคุ้นๆเหมือนผมเคยเจอมาก่อน มาเข้าประเด็นกันเถอะ ถ้าเรียกมันก็แปลกนะ มันแปลกมากเลย แล้วทำไมเขาต้องทำเป็นภาคแยกด้วย เพราะว่าความจริงเขาอาจจะสร้างเป็นอันนี้ก็ได้นะ ประเด็นนี้ก็ไม่ได้ <laughs> เอาง่ายๆก็คือ Site มันก็คือ Foundation Site Site มันก็มีหลาย Site เอ่อ ก็เช่น Site B Site C แล้วก็ Site A แล้วผมก็ไม่ค่อยรู้อะไรมากด้วยกับ เอส ซี พี ผมก็ได้จำมันมากนะ แต่ที่จำได้เนี่ย การเนี่ย <laughs> มันมีเยอะ แล้วก็ มันจะมีหลายๆคน แล้วก็จำได้ไหมที่มันมีคนเคยมาช่วยเราตอนสุดท้าย คนนั้นก็ผมน่าจะลืมนะ น่าจะเป็นเกรด B นะ น่าจะ น่าจะใช่นะ ซึ่ง ที่ผมมาทำแบบนี้ก็แค่ไม่ใช่อะไรหรอก อยากมาบ่นนิดนึง <laughs> ว่าทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ด้วยความจริงเขาไม่ต้องทำเป็นภาคแยกก็ได้ แล้วทำไมล่ะ ทำไม Friday Night Site มันต้องแยกกับ Friday Night Foundation ด้วย เพราะว่ามันคือคำศัพท์เดียวกัน คำศัพท์เดียวกันที่ผมหมายถึงตอนนี้ก็คือ คำศัพท์ที่มันอยู่ด้วยกัน อาจจะท่านผู้ชมงง เอาง่ายๆก็คือมันเหมือนกันอะเออ มันมันเหมือนกันเลย <laughs> อืม ใช่ เอ้ยคลิปนี้ผมพูดมา มันคือเรื่องโจ๊กโจ๊ก ว้า